ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามา รับชมคลิปนะครับ อันนี้เป็นคลิป ที่ ผมพามาชมดอกไม้สวยๆนะครับ ดอกไม้สวยงามมากๆนะครับ สีสันสวยงาม ไปดูนะครับ ความงามของดอกไม้นะครับก็ทำให้เรา จิตใจเบิกบานได้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะร้องเพลงไปด้วยนะครับ เวลาทุกครั้งผม ท้อแท้ใจนะผมก็จะร้องบทเพลงนี้นะครับ เพลงนี้ก็ขอร้องให้กับตัวเองนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเองนะครับ รับฟังกันเลยนะครับ อาจจะไม่มีเสียงดนตรีนะครับ ชมภาพบรรยากาศ
แม้ชีวิตไม่เป็นดังใจ หากผิดหวังท้อแท้เมื่อไร ยังมีกำลังใจอยู่ตรงนี้ พร้อมเสมอแค่เธอบอกมา จะไปหาช่วยซับน้ำตา ไม่ว่าใครจะทำให้มันไหล อย่าให้คนเพียงคนเดียวทำชีวิตของเธอพัง เก็บความฝันของเธอเอาไว้ ร้องไห้กับฉันระบายออกจากหัวใจ แล้วเริ่มใหม่ยังไม่สายร้องไห้กับฉันระบายออกจากหัวใจ ผ่านไปแล้วลืมมันไป เมื่อเธอนั้นทำดีที่สุดแล้วแต่ไม่แคล้วเสียงคนประนาม คำเหยียดหยามมันทำให้เธอท้อ ฉันพอรู้มันเป็นอย่างไร สิ่งที่เสียแล้วก็เสียไป อย่าทำร้ายตัวเองอีกเลย อย่าให้คนเพียงคนเดียวทำชีวิตของเธอพัง เก็บความฝันของเธอเอาไว้ ร้องไห้กับฉันระบายออกจากหัวใจ แล้วเริ่มใหม่ยังไม่สาย ร้องไห้กับฉันระบายออกจากหัวใจ ผ่านไปแล้วลืมมันไป
ครับก็เก็บภาพบรรยากาศ รอบๆด้านให้รับชมกันด้วยนะครับ ทุกครั้งผมท้อแท้เสียใจก็จะร้องเพลงนี้ เพลงนี้ก็เป็นกำลังใจให้ผมได้อย่างดีนะครับ
อย่าให้คนเพียงคนเดียวทำชีวิตของเธอพัง เก็บความฝันของเธอเอาไว้ ร้องไห้กับฉันระบายออกจากหัวใจ แล้วเริ่มใหม่ยังไม่สาย ร้องไห้กับฉันระบายออกจากหัวใจ ผ่านไปแล้วลืมมันไป ร้องไห้กับฉันระบายออกจากหัวใจ แล้วเริ่มใหม่ยังไม่สาย ร้องไห้กับฉันระบายออกจากหัวใจ ผ่านไปแล้วลืมมันไป
ครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอบที่แวะเข้ามานะครับ เพลงนี้ก็เป็นกำลังใจให้ผมได้เป็นอย่างดีทุกครั้งเวลาที่ มีความท้อแท้ใจเสียใจผมก็จะร้องเพลงนี้เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ก็ อย่าให้คนเพียงแค่คนคนเดียวนะฮะมาทำลายชีวิตของเราให้ชีวิตของเราพังนะครับ ไม่ว่าเราจะเจออะไรก็ตามไม่ว่าใครจะมองเราไม่ดีก็ตามนะครับเรารู้ในตัวของเรานะครับ เรารู้อยู่แก่ใจของเราว่าเราทำอะไร ดีหรือไม่ดีนะครับ เราทำในสิ่งที่ถูกต้องเราก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าความดีก็จะเป็นเกราะป้องกำบังชีวิตของเราไปตลอดนะครับผม ก็อยากให้ กำลังใจทุกๆท่านนะครับ ก็ให้กำลังใจตัวเองด้วยนะครับ ก็ขอให้ผ่าน สิ่งต่างๆไปได้นะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ดีในสายตาใครบางคน นะครับ แต่ เบื้องบนนะครับพระเจ้ามองดูเราอยู่นะครับพระเจ้าเท่านั้นเป็นผู้รู้นะครับว่า เราทำสิ่งที่ถูกต้องหรือทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ ดังนั้นต่อให้เราพูดให้ตายแค่ไหนนะครับสิ่งที่เราไม่ได้ทำผิด ก็ ยากที่จะทำให้คนเข้าใจเราได้นะครับเราไม่สามารถบังคับให้ใครมาเชื่อเราได้นะครับเราไม่สามารถพูดให้ใครนั้นมารักเราได้ และมาเชื่อใจเราได้ ว่าเราทำผิดไหม เป็นอย่างที่เขาพูดไหมเป็นอย่างที่เขาคิดหรือเปล่า นะครับ เพลงนี้ก็เป็นเพลงสะท้อนว่า อย่าให้เสียงของใครบางคนมาบั่นทอนชีวิตจิตใจของเรานะครับให้เราเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับ ไม่ว่าชีวิตเราจะเป็นอย่างไรก็ตามนะฮะเรารู้ดีอยู่แก่ใจว่าเราทำอะไรอยู่นะครับ ว่าเราทำสิ่งที่ถูกต้องนะครับดังนั้นต่อให้ใครจะมีเสียงใครมาด่าเรามาประจานเรามาต่อว่าเรา ก็ปล่อยเขานะครับถ้าเกิดเขามีความสุขกับการด่าการต่อว่าก็ปล่อยเขาไปนะครับดังนั้น สิ่งที่เราทำดีที่สุดก็คือว่า นิ่งนะครับแล้วก็ เขาอยากทำอะไรก็ปล่อยเขานะครับใครจะมองเราเป็นยังไงก็เรื่องของเขา เรารู้อยู่แก่ใจว่า เราไม่ได้เป็นคนเลว และไม่ได้เป็นคนที่ไม่ดีอย่างที่เขาคิด ต่อให้เขามองเราว่าเป็นคนเลว ต่อให้เขามองว่าเราเป็นคนไม่ดี ก็เราไปห้ามความคิดเขาไม่ได้หรอกครับ เราเท่านั้นพระเจ้าเท่านั้นที่รู้ว่าเราทำอะไรอยู่ ขอบพระคุณพี่ๆนะครับทุกๆกำลังใจที่เข้ามานะครับขอบพระคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับขอบพระคุณมากๆครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ